แล้วแล้วน้ำน้ำเสียงท่าทีที่ที่เขาคุย
ก็อ่อนลง
อ่อนลง
ปัจจุบันนี้อ่อนลงแล้วครับนายกำลังเจรจาต่อรองอยู่
เขาพูดกับพี่ยิ้มว่ายังไงบ้างครับ
อันนี้
เขาพี่กานต์พูดกับพี่ยิ้มว่ายังไงบ้างครับ
ไม่ผมไม่ได้คุยอะไรกับเขายังไม่ได้คุย
อ๋อ
เข้าไปข้างในเฉย
อืมแต่เสียงอะไรเขาก็
ตอนตอนเอาข้าวไปให้นี่ที่ชั้นล่างหรือว่าตรงไหนอะคะ
ไม่ไม่รู้ <laughs> ผมไม่ได้เข้าไปข้างใน
แล้วได้ได้ยินเสียงอะไรภายในบ้านด้วยไหมคะ
อย่างอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเจรจาอยู่ครับ
แล้วแล้วตอนตอนตอนเอาข้าวไปให้นี่ได้พูดอะไรด้วยไหมคะ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเขาไม่ตอบผมแค่ส่งข้อความไปหาเขาผมสนิทกับเขาแต่เพียงแค่ส่งข้อความไปให้เขาก็ตอบแค่นั้นเอง
เขา
เขาส่งมาส่งมาเมื่อคืนเหรอคะหลัง
ไม่มีอะไร เขาอ่านพวกกี้พวกกี้ส่งไปแต่เขาอ่านแต่ว่าเขาไม่ตอบ
อ๋อค่ะ
ส่งไปว่าไงบ้างครับ
เทียบกับเมื่อคืนก็คือท่าทีอ่อน
ส่งเอาข้าวผมเอาข้าวมาให้เขา
อืมอืม
ก่อน ก่อนก่อน
เอาข้าวให้เขาแต่ว่าเขาเขาเอาอ่านอย่างเดียวเอาข้าวเอาน้ำไหมผมห่วงเขาแต่ผมสนิทกับเขา
ก่อน ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เขาได้มาปรึกษาหารืออะไรบ้างไหมคะ
ไม่เขาจริงเขาไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับใครทั้งนั้นแต่แต่ว่าเขาก็มีความเชื่ออะไรของเขาแบบนั้นแต่ว่าคนสนิทเขาจะคุยให้ฟังเรื่องพระเจ้าเรื่องอะไรที่ว่าอะไรโลก
พี่แสนเรา ขอบคุณครับ
อะไรซาตานอะไรอย่างเงี้ยเขานั่นนะเขาเรื่องแบบนั้นเองแต่ว่าเขาไม่เป็น อาจจะเครียดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เรื่อง
เขาเริ่มพูดคุยเรื่องเรื่อง
อาจจะเรื่องความรักเรื่องอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจในเขาอะในครอบครัวเขา
ค่ะ เขาเริ่มพูดคุยเรื่องพระเจ้าเรื่องซาตานอะไรช่วงไหนอะคะช่วงเป็น
เขาเป็นมานานแล้วเขาเป็นมานานมากแล้ว
เป็นปีหรือยังอะคะ
นานมากแล้ว
อ๋อนานมากแล้ว
เพราะก่อนที่ผมจะรู้จักด้วย
อืม
ช่วงเช้าก็จะฟังเกี่ยวกับไอ้กลุ่มอะไรแบบเนี้ยทุกวัน น่าจะฝังไปเรื่อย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 อะไรเงี้ย
อืม
แต่ทีนี้เขาก็ พอพอคนที่ไม่รู้จักเขาจะไม่คุยเรื่องแบบนี้แต่ว่าคนสนิทเขาจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวก็จะล้างโลกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออนั่นแหละจะไม่มีอะไร
และสาเหตุที่เขาย้ายงานเกี่ยวกับความเครียด
ย้ายงานก็คงไปเป็นไปตามวาระเขาไม่ได้เรื่องงานคงไม่มีอะไร อาจจะเรื่องส่วนตัวเขาเรื่องครอบครัวเขาเขาก็เลิกกับแฟนเขาอาจจะมีชอบคนใหม่หรือว่าเมื่อคืนใครพูดว่าคำหนึ่งผมก็โดนใจว่าอะไรนะ อ่ามัดมัดอะไรกรรมเทพไม่แผงสอนน่าจะถูกถูกต้องที่สุดประมาณนั้นแอบรักใครแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะนานแล้ว
อ๋อเลิกนานแล้ว
แต่คนใหม่นี่คือเขาอายุเยอะอาจจะไปแอบชอบใครอะไรเงี้ย
พี่แสนผมขอโทษนะ
ที่ผมไม่รู้จัก แต่เขาก็เหมือนแบบ โดนตัด โดนอะไรเนี่ย โดนปฏิเสธอะไรเงี้ยก็อาจจะ อาจจะแบบ เครียดแล้วอาจจะย้ายงานใหม่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ค่อยคบกับใคร คบคนน้อยมากพอผมไปคบกับเขาเขาคิดว่าผมจะไปฆ่าเขาอีก
อืม
ทั้งที่ผมดูแลเขาเป็นห่วงเขาที่มาเนี่ยผมก็กลัวเครียดเขากลัวเขาจะฆ่าตัวตายเผื่อผมจะคุยได้เป็นอะไรเป็นเครื่องจักรเล็กๆตัวเล็กๆที่จะให้ ให้เขาได้ผ่อนคลายอะไรเงี้ยห่วงเขา
เมื่อสักครู่ที่เข้าไปมีการเขามีการขออะไรเพิ่มเติมต่อรอง
ไม่เขาขอบุหรี่มาให้เขาส่งให้แล้ว
ขอพิงหน่อยนะ
ตอนนี้นายเขากำลังเจรจาอยู่
อืม
ครับ
อาวุธ
ประมาณนี้
พวกอาวุธกับกระสุนนี่ปกติเขามีอยู่ที่บ้าน
ผมก็ไม่เคยเห็นเขามีนะเพิ่งมีแต่ว่าเขาไม่ได้เตรียมการอะไรมาก่อนทางนั้นแต่ว่า เขาก็คงแล้วเขาคงไม่ได้ตั้งใจยิงอะไรกับใครหรอก
อืม
ไม่กล้ายิงใครหรอก
อืม
เพราะเขาก็ไม่ได้มีความชั่วในสันดานอาจจะเครียดในเรื่องส่วนตัวเขาอะไรเงี้ยครับ
หลังจากเกิดเหตุแล้วนี่เขาได้ไลน์มาหาพี่บ้างไหมคะ
ผมโทรหาเขาทุกวันนะ
อืม
โทรหาเขาทุกวันแต่เขาก็จะปิดเครื่อง บล็อกเครื่องบล็อกไลน์ผมแต่โทรศัพท์วันนี้เมื่อเช้าผมถึงมาผมโทรหาเลยไม่รับทีนี้ผมส่งข้อความไปส่งข้อความไปเขาก็
ไหนไหนขอดูหน่อยค่ะ
ข้อความเขาก็อ่านนะผมบอกพี่พี่พี่ยิ้มเองนะ เออพี่ยิ้มเองนะแล้วก็เอาเอา ดูได้เนาะ ส่งข้อความไปว่าให้เอาข้าวไหมพี่เป็นห่วง
ปิดรูปหน้าหน่อยก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ปิดรูปหน้าอะไรเนาะ แม่ส่งเมื่อ
แค่แค่พูดพี่แค่พูดก่อนก็ได้ค่ะ
อ่านให้ฟังก็ได้พี่
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
อ่า
ว่าส่งส่งส่งไปว่าไง
อืม
เออนั่นแหละผมก็ส่งไป
แฝงเออเอาเลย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 แฝงแล้วว่ะเฮ้ยขอโทษพี่
ให้แล้วก็ยิ้มเอาข้าวมาให้นะตอบด้วยมีเป็นอะไรพี่ช่วยไหม
ขอโทษครับพี่
เอาบุหรี่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยนะครับ
อืมเขาอ่านอย่างเดียวไม่ได้ตอบ
เขาอ่านอย่างเดียวเขาไม่ตอบ
อืม
แต่เดี๋ยวคงรอสักพักแล้วเขาก็คงจะคุยกับเจ้านายคงน่าจะดีขึ้นแล้วแหละ เขาก็ระบายความในใจให้เจ้านายก็ฟังแล้ว
อืม
แล้วแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เรียนเรียน
โอ้ยไม่ไหวแล้ว